สวัสดีค่ะ Topsib เบียนหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ยิ่งใหญ่ และคนคงนึกถึงมหาพีระมิดแห่งกีซาในอียิปต์ที่ไม่ใช่แค่ความยิ่งใหญ่อลังการเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยปริศนาและความลับมากมาย ขนาดนักวิทยาศาสตร์เองก็ยังงง และหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน ตั้งแต่เรื่องผู้สร้างจากต่างดาว ปริศนาบนยอดพีระมิด และอื่นๆอีกมากมาย เอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปหาคำตอบกันกับเราต่อได้ในคลิปนี้ ความเชื่อเรื่องเอเลี่ยนเป็นผู้สร้างพีระมิด สิ่งปลูกสร้างบนโลกล้วนแต่มีคำตอบว่าถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร มีเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นที่วิธีการสร้างยังเป็นปริศนา หนึ่งในนั้นคือ มหาพีระมิดแห่งกีซาที่มีความสูงปัจจุบันราว หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมตร โดยหินแต่ละก้อนมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สิบห้า ตัน เนี่ย แค่ก้อนเดียวก็หนักกว่าช้างทั้งตัวแล้ว แม้แต่เทคโนโลยีการก่อสร้างในยุคปัจจุบันก็ยังใช้สร้างพีระมิดนี้ได้ยาก จึงเกิดคำถามว่าชาวอียิปต์โบราณเมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ปีก่อน เขาสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆแบบนี้ได้อย่างไร ความสงสัยนี้นำไปสู่ทฤษฎีสมคบคิดที่ว่าเอเลี่ยนอาจเป็นผู้สร้างพีระมิดกันเลยทีเดียว เพราะชาวอียิปต์โบราณมีสังคมแบบเกษตรกรรม ไม่น่าจะเข้าใจดาราศาสตร์ ตำแหน่งดาว หรือแม้แต่ความรู้การก่อสร้างที่อัจฉริยะขนาดนี้ ยังไม่รวมความเชื่อที่ว่าอัตราเร็วแสงคือ สองร้อยเก้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เมตรต่อวินาที เชื่อมโยงกับพิกัดทางภูมิศาสตร์ของมหาพีระมิดแห่งกีซาด้วยนะ แหม อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น อีกทั้งตำแหน่งที่ตั้งของพีระมิดที่นักอียิปต์วิทยาบางคนเชื่อว่า เพราะกลุ่มดาวเข็มขัดของนายพรานมีความเชื่อมโยงกับเทพโอซิริส ซึ่งเป็นเทพแห่งชีวิตหลังความตายของชาวอียิปต์ พีระมิดแห่งกีซาจึงถูกสร้างให้ขนานไปตามการเรียงตัวของกลุ่มดาวเข็มขัดของนายพราน ทำให้หลายคนยิ่งมั่นใจว่ามนุษย์ในยุคนั้นไม่มีทางทำอะไรแบบนี้ได้แน่นอน ทฤษฎีเรื่องเอเลี่ยนเป็นผู้สร้างจึงถูกเชื่อกันอย่างแพร่หลาย แม้กระทั่งอีลอน มัสก์ยังเคยออกมาทวิตว่าเอเลี่ยนเป็นผู้สร้างพีระมิด จนรัฐมนตรีแห่งกรมความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งอียิปต์ได้ออกมาตอบทวิตทำนองว่าอยากจะชวนอีลอน มัสก์ไปที่อียิปต์เพื่อดูให้เห็นกับตาว่าชาวอียิปต์โบราณต่างหากที่เป็นผู้สร้างพีระมิดไม่ใช่เอเลี่ยน ถึงจะไม่รู้ถึงวิธีการสร้างที่แน่ชัด แต่อย่างน้อยก็ไขปริศนาและพบหลักฐานแล้วว่าพีระมิดถูกสร้างโดยมือของมนุษย์แน่นอนจ้า ความลับของหินเบนเบน เคยสังเกตกันไหมว่าสิ่งที่มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมตั้งตระหง่านอยู่บนสุดของพีระมิดนั้นมีไว้ทำอะไร และมีความลับอะไรซ่อนอยู่ สิ่งนี้ก็คือหินเบนเบนอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนกฟีนิกซ์ที่สามารถในการชุบชีวิตตัวเองและเกิดใหม่ อีกทั้งแสดงถึงวัฏจักรของฤดูกาลและการปฏิสนธิ ตามตำนานเล่าว่าเบนเบนคือเนินดินที่เกิดจากสายน้ำแห่งเทพนูตั้งแต่ปฐมกาลถูกค้นพบในวิหารฟีนิกซ์ซึ่งอยู่เขตของวิหารสุริยเทพราที่เฮลิโอโพลิสสถานที่ที่แสงอาทิตย์จะส่องเป็นที่แรกโดยเชื่อกันว่ามันเป็นต้นแบบของพีระมิดและเสาโอเบลิสอีกทั้งรูปร่างของสองสิ่งที่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นกับหินนี้และอาจมีการปิดทองเพื่อสะท้อนกับแสงแดดสวยงามแต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่ารูปร่างของมันก็คือว่ากันว่ามันเป็นหินแห่งโชคชะตาที่มีพลังลึกลับบางอย่างสามารถส่งมอบให้กับคนที่อยู่ใกล้ๆมันได้ด้วยจะเท็จจริงแค่ไหนงานนี้ก็คงต้องไปลองพิสูจน์กันดู พลังงานลับจากมหาพีระมิดแห่งกีซา หลายคนอาจรู้จักพีระมิดในแง่ของสุสานของฟาโรห์แต่ใครจะไปคิดล่ะว่ามันอาจจะเป็นแหล่งพลังงานให้กับชาวอียิปต์โบราณในยุคนั้นเคยมีการพบข้อมูลจากเอกสารจากหน่วยข่าวกรองรัสเซียที่ได้ค้นคว้าและศึกษามหาพีระมิดนี้ว่าระหว่างที่กำลังสำรวจผนังก็พบพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความเข้มข้นสูงรอบมหาพีระมิดแห่งกีซาจนเกิดทฤษฎีขึ้นมากมายว่ามันคือต้นแบบแห่งพลังงานที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้เหมือนกับขดลวดเทสลาหรือเปล่างานนี้ทีมนักวิจัยของรัสเซียจึงทำการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมโดยสร้างแบบจำลองของพีระมิดเพื่อดูการตอบสนองของพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าและพบว่าพีระมิดสามารถสร้างพลังงานได้โดยส่งไปยังห้องต่างๆและลงไปรวมกันอยู่ที่ฐานของมันทำให้โพรงที่ฐานพีระมิดนั้นเต็มไปด้วยพลังงานที่มีความเข้มข้นสูงซึ่งอาจเป็นการเก็บรวบรวมพลังงานเพื่อแจกจ่ายไปยังบริเวณโดยรอบล้ำขนาดนี้จึงไม่แปลกที่จะเกิดคำถามว่าเป็นไปได้ไหมที่ชาวอียิปต์โบราณมีไฟฟ้าใช้มาก่อนยุคของพวกเราแล้ว พีระมิดเปล่งประกายเหมือนเพชร คุณจินตนาการภาพพีระมิดในอดีตเมื่อหลายพันปีก่อนเอาไว้แบบไหนกันบ้างบางคนอาจคิดว่ามันคงดูคล้ายกับแบบในปัจจุบันแต่ใครจะรู้ว่าครั้งหนึ่งมหาพีระมิดแห่งกีซาเคยเงาวับราวกับเพชรเม็ดยักษ์ที่เปล่งประกายอยู่กลางทะเลทรายชายใบไร้อะไดมอนด์สุดๆนั่นก็เพราะว่ามันเคยถูกเคลือบด้วยหินปูนสีขาวสว่างที่ถูกขัดขึ้นเงาอย่างประณีตเมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบลงมาก็จะสะท้อนแสงออกไปจนสามารถมองเห็นได้จากที่ไกลๆเช่นภูเขาในอิสราเอลได้สบายอย่างไรก็ดีมีการพบหลักฐานว่าชาวอียิปต์โบราณเรียกมหาพีระมิดนี้ว่าอิเกตหมายถึงแสงสว่างอันรุ่งโรจน์น่าเสียดายกาลเวลาและแผ่นดินไหวก็ได้พากเอาชิ้นหินที่ห่อหุ้มพีระมิดนี้ออกไปคงเหลือไว้เพียงสภาพเก่าๆอย่างที่เห็นแต่ก็มีบางคนเชื่อว่าจริงๆแล้วมันถูกงัดเอาออกไปสร้างอย่างอื่นที่จำเป็นกว่าหากเป็นเรื่องจริงนี่น่าเศร้าสุดๆเลยเนอะเฮ้อ สถานที่ลับในพีระมิด ขึ้นชื่อว่าเป็นพีระมิดก็ต้องทำให้เรารู้สึกถึงปริศนาและกลไกต่างๆมากมาย หนึ่งในความลับของมหาพีระมิดแห่งกีซาคือโลกเบื้องล่างที่เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ ซึ่งนักสำรวจพบว่ามันถูกซุกซ่อนอยู่ภายใต้ชั้นหินปูนของพีระมิด เข้าไปก็เจอกับห้องฝังศพที่เต็มไปด้วยน้ำ และเมื่อลดระดับน้ำลง พวกเขาก็พบกับเครื่องปั้นดินเผาเก่าแก่มากมาย เชื่อว่าอาจจะมีไว้ใส่อาหารและฝังไว้ร่วมกับผู้เสียชีวิตตามความเชื่อเรื่องโลกแห่งความตายของชาวอียิปต์โบราณ อีกหนึ่งปริศนาของมหาพีระมิดนี้คือปล่องลมที่อยู่ติดกับห้องของราชินี น่าแปลกตรงที่ปล่องลมลากยาวตั้งแต่ภายในพีระมิดและเชื่อมต่อออกมายังโลกภายนอก แม้จะเคยถูกสำรวจมาแล้วหลายครั้ง กลับไม่ได้คำตอบ และไม่มีใครรู้จุดมุ่งหมายการมีอยู่ของมัน ว่ามีเพื่ออะไร และจะนำไปสู่สิ่งใด เพราะด้านในสุดของปล่องลมมีเพียงประตูหินที่ปิดกั้นเอาไว้ พร้อมขดลวดทองแดงสองเส้น จึงเกิดข้อสันนิษฐานว่า หรือว่าจริงๆแล้ว อีกด้านของประตูจะเป็นห้องลับที่รอเข้าไปสำรวจกันน่า พีระมิดมีกี่ด้าน อีกหนึ่งความลับของพีระมิดที่ถูกซ่อนเอาไว้ คือฐานของมหาพีระมิดแห่งกีซานั้น ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างที่คิด เพราะหน้าพีระมิดทางทิศตะวันตก มีความยาวกว่าทิศตะวันออกอยู่ประมาณ สิบสี่จุดหนึ่ง เซนติเมตร นั่นเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย เมื่อเทียบกับขนาดของมหาพีระมิดใช่ไหมคะ แต่ที่น่าตกใจจริงๆก็คือพีระมิดมีแปดด้าน ทั้งๆที่พีระมิดทั่วไปมีแค่สี่ด้านเอง ข้อเท็จจริงนี้ถูกค้นพบครั้งแรกโดยฟินเดอร์พิตรี นักอียิปต์วิทยา ที่คิดว่าเป็นความตั้งใจสร้างลักษณะพิเศษให้กับพีระมิดนี้ ขณะที่อองเดร โพชอง นักฟิสิกส์ได้ทดลองวัดความเว้าก็พบว่าแต่ละด้านมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง เมตร ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นักบินคนหนึ่งได้บินผ่านพีระมิดยักษ์และสังเกตเห็นความแปลกนี้เข้า จึงได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้และนำมาเผยแพร่ ภาพถ่ายนั้นปรากฏว่ามีรอยเว้าเข้าไปตรงกลางจริง ทำให้หลายคนเชื่อว่าเราจะมองเห็นเส้นแบ่งตรงกลางได้จากด้านบน ในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นและตก ในวันอีควินอกซ์หรือวันที่กลางวันและกลางคืนยาวเท่ากันเท่านั้น บางคนถึงกับเชื่อว่าการที่สามารถมองเห็นพีระมิดครบทั้งแปดด้านได้จากเพียงมุมบน เป็นเพราะตั้งใจเอาไว้สื่อสารกับอะไรบางอย่างนอกอวกาศหรือเปล่า ก็คงต้องเดากันไปล่ะค่ะ เพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัดสักที ความเชื่อมโยงทางคณิตศาสตร์ของมหาพีระมิด สิ่งที่น่าพิศวงและน่าทึ่งของชาวอียิปต์โบราณนั้น ไม่ใช่แค่เพียงการสร้างสถาปัตยกรรมขนาดมหึมาได้เท่านั้น แต่ลักษณะโครงสร้างรวมถึงความกว้างและความสูงของมหาพีระมิดแห่งกีซา ยังมีความเชื่อมโยงทางคณิตศาสตร์ ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เช่น หากนำความยาวสองเท่าของฐานพีระมิดมายกกำลังด้วยแปดจะยาวเท่ากับรัศมีของดวงอาทิตย์ ความสูงจากพีระมิดยกกำลังเก้าจะเท่ากับระยะห่างระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ และรัศมีที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์พอดี ส่วนน้ำหนักของพีระมิดยกกำลังแปดจะเท่ากับมวลของโลกทั้งใบ ขณะที่การออกแบบความโค้งของหน้าพีระมิดนั้นจะเท่ากันพอดีกับเส้นรัศมีของโลก ยังไงก็ตาม ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าความบังเอิญหรือตั้งใจของผู้สร้างกันแน่ แต่ถ้าเกิดจากความตั้งใจคำนวณออกมาอย่างถี่ถ้วนแล้วแล้วก็น่าสงสัยเหมือนกันนะคะว่าพวกเขาเอาความรู้มาจากไหน ทั้งที่ยังไม่มีอุปกรณ์อะไร แม้แต่กล้องโทรทัศน์แบบนาซาเลยสักชิ้นหนึ่ง วัสดุลับที่ใช้สร้างพีระมิด สงสัยกันไหมว่าชาวอียิปต์โบราณใช้วัสดุอะไรสร้างพีระมิดถึงได้อยู่ยงคงกระพันมานานนับพันพันปีขนาดนั้น งานนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ต้องหาคำตอบ โดยวิเคราะห์ส่วนผสมทางเคมีของก้อนอิฐที่ใช้สร้างมหาพีระมิดแห่งกีซา และพบว่ามันคือหินปูนแบบพิเศษที่โครงสร้างเต็มไปด้วยรูพุน มีลักษณะคล้ายดินเหนียว มีส่วนผสมของแร่ยิปซัมที่อยู่ในรูปแบบจุลผลึก แม้กระทั่งในปัจจุบัน หินเหล่านี้ก็ยังค่อยๆขับธาตุแห่ไหลออกมา เพราะความชื้นที่เกิดขึ้นในพีระมิด ทั้งนี้ยังมีการค้นพบว่าใช้เทคนิคการสร้างคล้ายกับการใช้คอนกรีตในปัจจุบันอีกด้วย และแม้นักวิทยาศาสตร์จะวิเคราะห์ส่วนผสมจากก้อนหินได้แล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถผลิตมันขึ้นมาใหม่ ให้เหมือนกับที่ชาวอียิปต์โบราณทำได้เลย หรือว่าจริงๆแล้วจะมีส่วนผสมลับอื่นๆ ที่เราไม่รู้กันอีกนะ ชาวอียิปต์โบราณเคลื่อนย้ายหินอย่างไร อีกหนึ่งปริศนาที่หลายคนอาจสงสัยคือ ชาวอียิปต์โบราณขนย้ายก้อนหินน้ำหนักก้อนละราวๆ สองจุดห้า ตัน ซึ่งเป็นน้ำหนักที่แม้แต่รถเครนในยุคปัจจุบันยังแทบจะยกไม่ได้มาสร้างพีระมิดได้อย่างไร คำตอบนี้อยู่บนกำแพงสุสานของฟาโรห์เจฮูติโฮเทป ที่ตัวภาพเล่าเรื่องราวของคนลากเลื่อนบรรทุกหินผ่านทะเลทราย และพบว่าเทคนิคมันอยู่ที่ทราย ต่อมาในปี สองพันสิบสี่ นักวิจัยจึงได้ทำการทดลอง ลากของบนพื้นทรายแห้งและทรายเปียก พบว่าหากลากเลื่อนบนพื้นทรายแห้ง จะทำให้ทรายมากองสุมกัน จนเกิดติดขัดไปต่อไม่ได้ แต่ถ้าหากลาดน้ำไปตลอดทาง ในปริมาณที่พอเหมาะ จะทำให้ลากเลื่อนได้เร็วขึ้น และช่วยลดแรงเสียดทาน จะว่าไปก็ไม่เชิงว่าจะสบายสักทีเดียว เพราะการลากหินที่มีน้ำหนักมากกว่าช้าง เป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ท่ามกลางทะเลทรายอร้อนระอุ เป็นจำนวน สองล้านสามแสนก้อน ยังไงก็เหนื่อยอยู่ดี ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSib Box ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย